สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะผมวันนี้อยู่กับเซลไมล์นะผมวันนี้เซลไมล์มารีวิวYANMAR YM357A นะครับผมมีเงินเพียง 40,000 บาทก็เป็นเจ้าของรถ YM357A ได้นะครับผมคันนี้ชั่วโมงงาน 200 ชั่วโมงงานเท่านั้นเองลูกค้าดูนะครับผม ดูภาพรวมๆนะครับคันนี้เดิมๆยังไม่ได้ทำอะไรเลย ไม่ได้เก็บงานอะไรเลยนะครับลูกค้าเพิ่งมาถึงประมาณเหมือนที่ผมบอกเลยครับประมาณต้นเดือนนะครับผมต้นเดือนก็ มันหลายคันครับลูกค้าเซลไมล์ก็คงรีวิวไม่หมดนะผมก็ได้รีวิวเป็นรถตัวอย่างไปนะครับผม ก็จะประมาณนี้ครับแป๊บสวยๆอย่างนี้เลยลูกค้าดูภาพรวมๆนะครับคันนี้นะผมยางเดิม4เส้นเลยนะครับผม ดูท้ายกันบ้างเพลา PTO ยังไม่เคยใช้งานเลยครับคันนี้เพลา PTO ยังไม่เคยใช้งานเลยนะครับ เดิมๆนะครับผมเช็ครวมๆให้เช็ครั่วซึมให้นะผม เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันกรอง กรองอากาศใส่น้ำลมให้นะครับผมก็จะใส่ท่อสวยๆให้ลูกค้าด้วยนะครับผม สีคานใบมีดสี นี่ก็ปกติดีนะครับผมเดิมๆเลยเดี๋ยวเก็บสีปากใบมีดให้นะครับผมเก็บสีล้อให้สวยๆเลยนะครับ เดี๋ยวเซลไมล์พาฟังเสียงเครื่องยนต์นะครับผมโอเคครับเซลไมล์ก็อยู่บนรถแล้วนะครับผมชั่วโมงงาน 276.2 นะครับฟังเสียงเครื่องกันเลยนะครับไม่ต้องเหยียบคลัตช์นะผมใส่เกียร์ว่างแล้วก็ได้เลย ก็จะประมาณนี้ครับลูกค้าระบบไม่ซับซ้อนครับฝั่งนี้ก็จะเป็น shuttle นะครับเดินหน้าถอยหลัง นะครับตรงนี้ก็จะเป็น low high นะครับผมแล้วก็เป็นเพลา เดียว2เพลานะครับผมแล้วก็เกียร์1 2 3 4นะครับแล้วก็ control ใบมีดนับนะครับผมเพลา PTO อยู่ตรงนี้นะครับก็จะประมาณนี้ครับลูกค้าเดี๋ยวเซลไมล์พาดูภาพรวมๆนะครับผมแล้วก็เป็นการประกอบการตัดสินใจนะครับผม สำหรับคันนี้นะครับลูกค้าวางดาวเพียง 40,000 บาทนะครับผม งวดใหญ่นะครับผมก็ 89,000 บาทนะครับผมงวดย่อยเดือนละ 2,000 นะครับผม7 ปีหมดงวดนะครับอุปกรณ์ 2 ชิ้นใบมีดหัวหลังสภาพสวย มากๆเลยครับผมสวยจริงๆครับสำหรับคันนี้ลูกค้าลองดูรวมๆนะครับผมหรือโทรสอบถามเซลไมล์เข้ามาได้เลยนะครับผมเบอร์โทรศัพท์ 096-859-8592 นะครับผมแล้วก็จะเป็น Facebook นะครับผม Facebook เซลไมล์ดีเตอร์ เพจเซลไมล์ดีมิเตอร์แล้วก็ TikTok เซลไมล์นะครับผมมีรถให้เลือกมากกว่า 100 คันนะครับลูกค้าดู ไม่ว่าจะเป็นคูโบต้ายันมานิวฮอลแลนด์จอห์นเดียร์แมสซี่ฟอร์ดเดี๋ยวเซลไมล์พาเดินไปดูนะครับผมก็มีคันอื่นๆด้วยอีกหลายหลายคันนะครับไม่ว่าจะเป็นยันมา EF 514T นะครับผมก็สภาพสวยๆเลยลูกค้าดูครับ สภาพสวยมีประมาณ 20 คันครับ YM357A 351A นะครับผม357 มีอีกไหมนะครับผมก็มีอีกหลากหลายคันให้ลูกค้าได้เลือกดูเลือกชมเลยนะครับผมก็จะประมาณนี้ครับลูกค้าทุกท่าน ทีมงานดีเยี่ยมเตอร์และเซลล์ไมขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณที่ติดตามและรับชมขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ